ลงทุน ETF อ้างอิงดัชนี NASDAQ-100 ผ่าน DR NDX01 สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกครั้งนะครับ ช่องสำหรับท่านที่ชื่นชอบการลงทุน ข่าวสาร สถิติที่น่าสนใจในแวดวงการลงทุน และ Mindset ดีๆเกี่ยวกับการลงทุน ที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปที่น่าสนใจออกมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อๆไปนะครับ
Yes.
วันนี้เราก็จะพามารู้จักกับ NDX01 นะครับ ซึ่งเป็น DR ที่เข้ามาให้ซื้อขายตั้งแต่เมื่อ 6 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ หรือเกือบๆจะ 3 ปีนะครับ โดยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ เป็นผู้นำให้เข้ามาได้ซื้อขายกันนะครับ ทำไมเราถึงมาพูดถึง NDX01 นะครับ มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อต้นเดือนเมษายนนะครับ 2568 ที่ผ่านมานะครับ สหรัฐโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ได้มีการประกาศภาษีศุลกากรตอบโต้นะครับ หรือที่เรียกว่า Reciprocal Tariff นะครับ ทำให้เรื่องของภาษีนี้นะครับ เป็นที่จับตามองและส่งผลกระทบกับตลาดหุ้นทั่วทั้งโลกนะครับ โดยถ้าใครที่ติดตามข่าวสารนะครับ จะพบว่าล่าสุดเมื่อวันที่ 11 เมษายนนะครับ สหรัฐได้เรียกเก็บภาษีจากจีนที่ 145% นะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ จีนก็ตอบโต้ในการเรียกเก็บภาษีจากสหรัฐที่ 125% นะครับ ซึ่งการตอบโต้กันไปมานี้นะครับ ก็ส่งผลกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดัชนี NASDAQ นะครับ ดัชนีดาวโจนส์หรือแม้กระทั่งหุ้นไทยหุ้นจีนนะครับ ก็ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะครับ ทีนี้ NASDAQ นะครับ ซึ่งเป็นดัชนีที่เกี่ยวกับหุ้นเทคโนโลยีของอเมริกานะครับ โดยใน NASDAQ นี้ก็จะมีประกอบไปด้วยหุ้น 7 นางฟ้านะครับ หรือที่เรียกว่า Magnificent Seven นะครับ ของอเมริกานะครับ ประกอบไปด้วยหุ้น Apple นะครับ Microsoft Google Amazon Meta หรือว่าเจ้าของ Facebook นะครับ Nvidia นะครับ แล้วก็ Tesla นะครับ ซึ่งทั้ง 7 บริษัทนี้นะครับ จะเป็นหุ้นนางฟ้าของอเมริกานะครับ มีมูลค่า Market Cap สูงรวมกันมากกว่า 50% นะครับ ของดัชนี NASDAQ นะครับ
Wow.
เรามาดู Market Cap ของหุ้น 7 นางฟ้าที่ว่านี้นะครับ ว่าแต่ละตัวมี Market Cap อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับของ Apple นะครับ มี Market Cap สูงที่สุดนะครับ อยู่ที่ 3.04 trillion USD นะครับ หรือว่า 3.04 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ รองลงมาก็เป็น Microsoft นะครับ 2.87 trillion USD นะครับ อันดับ 3 นะครับ Nvidia นะครับ ตามมาที่ 2.74 trillion USD นะครับ อันดับ 4 นะครับ Google นะครับ 1.92 trillion นะครับ และ Amazon นะครับ 1.91 trillion ส่วนอันดับ 6 นะครับ Meta นะครับ 1.32 trillion นะครับ และอันดับ 7 นะครับ Tesla นะครับ 0.82 trillion USD นะครับ ซึ่งถ้าจะเทียบให้เห็นภาพนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวของ 7 นางฟ้านั้นมีขนาดใหญ่เท่าไหร่นะครับ แอดขออนุญาตเทียบกับหุ้นของ AIS ของประเทศไทยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับ ก็ของ AIS นะครับ ณ วันที่ 15 เมษายนนะครับ หุ้น AIS มี Market Cap อยู่ที่ 845,000 ล้านบาทนะครับ หรือถ้าคิดเป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 0.025 trillion ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ขนาดก็จะเห็นตามกราฟเลยนะครับ ซึ่งก็ประจวบเหมาะพอดีนะครับกับ DR ที่ชื่อ NDX01 นะครับ ที่มีการอ้างอิงเกี่ยวกับตลาดหุ้น NASDAQ นะครับ โดยอ้างอิงที่ China AMC NASDAQ ETF นะครับ ซึ่งเป็น ETF ที่เน้นการลงทุนให้มีผลตอบแทนใกล้เคียงกับดัชนี NASDAQ 100 นะครับ เรามาทำความรู้จักกับ China AMC NASDAQ 100 ETF กันเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่อ้างอิงมาที่ NDX01 นะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อขายได้ผ่านตลาดหุ้นไทยนะครับ โดย China AMC NASDAQ นี้นะครับ มีมูลค่าทรัพย์สินอยู่ที่ 518.31 ล้านดอลลาร์ฮ่องกงนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2,278 ล้านบาทนะครับ ณ วันที่ 10 เมษายนนะครับ โดย ETF ตัวนี้นะครับ ก็มีการจดทะเบียนเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2016 นะครับ ที่ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ เรามาดูผลตอบแทนที่อ้างอิงกับดัชนี NASDAQ นะครับ ว่ามีความใกล้เคียงขนาดไหนนะครับ หลังจากที่จดทะเบียนมาเมื่อปี 2016 นะครับ นี่เป็นกราฟอ้างอิงระหว่าง China AMC นะครับ กราฟสีแดงนะครับ เทียบกับผลตอบแทนของ NASDAQ 100 Index นะครับ จะเห็นว่ามีค่าใกล้เคียงกันมากนะครับ เส้นเกือบจะทับกันนะครับ โดยมาดูที่ 5 ปีล่าสุดนะครับ ตั้งแต่ปี 2020 ถึง 2024 นะครับ จะเห็นว่ายกตัวอย่างครับ China AMC NASDAQ นะครับ มีผลตอบแทนอยู่ที่ 47.17 นะครับ เทียบกับ NASDAQ 47.76 นะครับ ก็จะต่างกันประมาณ 0.6 0.7 นะครับ ในปี 2021 ก็เช่นกันนะครับ 27.44 กับ 27.94 นะครับ ต่างกันอยู่ที่ 0.5 ครับ และ 2022 นะครับ China AMC NASDAQ นะครับ ลบ 32.63 นะครับ และ NASDAQ 100 นะครับ อยู่ที่ลบ 32.49 นะครับ ก็ต่างกันอยู่ประมาณ 0.4 นะครับ ส่วนปี 2023 นะครับ 54.29 กับ 54.77 นะครับ และปีล่าสุดนะครับ ปี 2024 24.53 กับ 24.93% นะครับ ก็จะเห็นว่าผลต่างนี้ต่างระดับ 0 จุดนะครับ ก็คือน้อยมากนะครับ นั่นหมายความว่าผลประกอบการของ China AMC นะครับ กับตลาดหุ้น NASDAQ 100 นะครับ ก็คือมีความสอดคล้องกันนะครับ มีความล้อกันไปในการลงทุนนะครับ เรามาดูว่า China AMC 100 นะครับ ลงทุนอะไรบ้างนะครับ ถึงมีความใกล้เคียงกับดัชนีของ NASDAQ 100 นะครับ ก็ Top 10 Holding นะครับ อันนี้จะเป็น 10 หุ้นแรกนะครับที่ China AMC 100 นะครับ ลงทุนนะครับ อ้างอิงณวันที่ 10 เมษายนนะครับ ก็จะพบว่ามี Apple นะครับ 8.47% นะครับ รองลงมาเป็น Microsoft นะครับ 8.40% Nvidia นะครับ 7.77% Amazon นะครับ 5.69% Broadcom Inc. นะครับ 3.96 Facebook นะครับ 3.55 Costco Wholesale นะครับ 3.13 Netflix 2.88 นะครับ Tesla 2.73 และ Alphabet นะครับ หรือว่า Google นะครับ 2.65% นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ใน 10 ตัวแรกนี้นะครับ 10 ลำดับแรกที่กองทุน China AMC ลงทุนนะครับ ก็จะมีมูลค่ารวมอยู่ที่ 49.22% ของกองทุนนะครับ นั่นก็คือน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของ 10 ตัวนี้นะครับ มีน้ำหนักเกือบครึ่งหนึ่งของกองทุนนะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ก็จะมีหุ้นของ 7 หุ้นนางฟ้านะครับอยู่นะครับ เรามาดู Sector Breakdown นะครับว่า China AMC นะครับ ลงทุนในกลุ่มไหนบ้างนะครับ ก็จะพบว่ามีกลุ่มของ Information Technology นะครับ 50.5% นะครับ รองลงมาก็เป็น Communication Service นะครับ 15.9% นะครับ ก็จะเห็นว่าเน้นไปทางกลุ่มเทคโนโลยีนะครับครับ เรามาสรุปรายละเอียดของ NDX01 นะครับ DR NDX01 นะครับ สินทรัพย์อ้างอิงก็คือ China AMC NASDAQ 100 ETF นะครับ ตามที่แอดได้นำเสนอไปเมื่อกี้นะครับ ชื่อเต็มของหลักทรัพย์ต่างประเทศนะครับ ก็คือโครงการจัดการลงทุนต่างประเทศนะครับ China AMC NASDAQ 100 ETF นะครับ รหัสย่อก็คือ 3086 นะครับ ของตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ ตลาดหลักทรัพย์ที่สินทรัพย์อ้างอิงจดทะเบียนนะครับ ก็คือตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับ จำนวน DR ที่เสนอขายนะครับ ทั้งหมด 1,500 ล้านหน่วยนะครับ อัตราแปลงสภาพนะครับ 10 DR ต่อ 1 สินทรัพย์อ้างอิงนะครับ ราคาเสนอขายครั้งแรกหรือว่า IPO นะครับ 11.88 บาทต่อหน่วยนะครับ มูลค่าที่คาดว่าจะเสนอขายนะครับ 45,000 ล้านบาทนะครับ ผู้ออกหลักทรัพย์นะครับ ผู้ออก DR นี่ก็คือบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ วันที่เริ่มต้นซื้อขายนะครับ 6 พฤษภาคม 2565 นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาอ้างอิงล่าสุดนะครับ ณ วันที่ 11 เมษายน 2568 นะครับ ก็ จะพบว่าราคามี การ สวิงตัวลงนะครับ หลังจากที่มีเรื่องของภาษีตอบโต้นะครับ โดยราคาสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ 19 ธันวาคม 2024 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 19.85 บาทนะครับ บริเวณนี้นะครับ และต่ำสุดนะครับ อยู่ที่วันที่ 7 เมษายนนะครับ ที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่ 14.56 บาทนะครับ ส่วนปัจจุบันก็เด้งกลับมาที่ประมาณ 16.09 บาทนะครับ จากราคา IPO ครั้งแรกที่ 11.88 บาทนะครับ เรามาดูความเคลื่อนไหว 1 ปีล่าสุดนะครับของ NDX01 นะครับ ก็จะเห็นว่า outstanding นะครับ ล่าสุดอยู่ที่ 25 ประมาณ 25 ล้านหน่วยนะครับ โดยมี market cap นะครับของ DR ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 405 ล้านบาทนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลแนะนำ NDX01 เบื้องต้นนะครับ หากเพื่อนๆอยากจะลงทุนก็อย่าลืมทำการบ้านเพิ่มเติมก่อนพิจารณาการลงทุนทุกครั้งนะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ chinaamc.com นะครับ tradingview.com นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในการลงทุนนะครับ หากท่านชื่นชอบหรือสนใจเนื้อหาในด้านใดเป็นพิเศษ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิป แอดจะค้นหาข้อมูลรายละเอียดมาสรุปให้กระชับให้เข้าใจง่าย เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นโอกาสต่อยอดต่อการลงทุนของเพื่อนๆทุกคนนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ